หลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะกล่าวประวัติของหลวงพ่อขัน ประวัติพระอุปัชฌาย์ขันหรือหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ เกิดเมื่อเดือน 8 ขึ้น 8 ค่ำปีวอก พ.ศ. 2415 ตำบลวัดยม อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อายุ 20 ปี อุปสมบท รับฉายาว่า อินทปัญโญ บวชได้ 3 พรรษา ท่านออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมศึกษาเพิ่มเติมจากพระธุดงค์ที่อยู่ในป่าลึก เมื่อกลับมาอยู่วัดนกกระจาบ ชื่อเสียงของท่านโด่งดังขจรกระจายตามลำดับ เพราะท่านเคร่งในธรรมวินัย ไม่สะสมทรัพย์สมบัติ ยึดสันโดษ ศิษย์ของท่านเคยถูกนักเลงถิ่นอื่นรังแก ดักทำร้าย แต่ตีเท่าไหร่ก็ตีไม่แตก สร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นมาลูกศิษย์ของหลวงพ่อขันนิยมให้หลวงพ่อสักยันต์ลงกระหม่อมและปรากฏในทางคงกระพันชาตรีเป็นเยี่ยม กระทั่ง พ.ศ. 2486 ท่านมรณภาพสิริอายุ 72 พรรษา 52 จะกล่าวถึงวัตถุมงคลของหลวงพ่อขัน พุทธคุณจะดีพร้อมทุกประการ เป็นที่ปรารถนาของนักสะสม ถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกที่มีค่าอีกเม็ดหนึ่งของเมืองคนดีศรีอยุธยา หลวงพ่อขันเป็นพระเถระที่น่าศรัทธาเลื่อมใส สร้างของขลัง กระทั่งมีคำขวัญจากชาวกรุงศรีอยุธยาว่า ใครที่สักยันต์และบูชาเหรียญของหลวงพ่อขัน จะถูกฟันตีถูกตีก็ไม่ต้องกลัว มีตัวอย่างของลุงแก่คนหนึ่งแขวนเหรียญของหลวงพ่อขันตลอดเวลา จนลายนูนเลือนจนแทบจะไม่เห็นองค์พระ ลุงท่านนี้ได้รับเหรียญมาจากเหรียญมารับมากับมือกับจากหลวงพ่อขัน เมื่อราวปีพ.ศ. 2470 พร้อมเล่าประสบการณ์ที่ไม่เคยลืมว่า เมื่อราวปีพ.ศ. 2489 มีโจรมาปล้นที่บ้านคืนนั้น เพื่อนลูกชายสองคนมาขอพักอาศัยอยู่ด้วย โจรค่อนรุ่งเวลาประมาณตีสี่ได้ยินเสียงดังมาว่า ไอ้เสือบุก จังหวะนั้นจึงโผล่ออกไปดู โดนมีดของโจรฟันฉับมาที่แขนขวา แต่ไม่เข้า เชื่อว่าเพราะบารมีเหรียญหลวงพ่อขัน จึงเกิดพลังใจสู้ เพื่อนลูกชายจึงคว้าปืน ยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด สิ้นเสียงปืน หัวหน้าโจรร้อง ไอ้เสือล่า พร้อมกับยิงปืนขึ้นบนบ้าน แต่พระยังคุ้มครอง กระสุนไม่ถูกใคร นอกจากนี้ยังปรากฏว่าใครบูชาเหรียญของหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ มักจะมีโชคดีอยู่ได้มิขาด สำหรับวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อคือเหรียญรูปตัวหลวงพ่อขัน ส่วนปีอยู่ราวพ.ศ. 2470 เป็นเหรียญเสมานั่งเต็มองค์ ด้านล่างมีข้อความว่าพระอาจารย์ขัน เป็นเหรียญหูเชื่อม เป็นเหรียญที่สวยงามและมีราคาเช่าบูชากันแพงมาก รวมทั้งเหรียญหล่อเสมายันห้า ท่านสร้างเมื่อปี 2482 ปัจจุบันเป็นที่นิยมกันมากและเป็นเหรียญที่หายาก ขอเล่าประวัติของหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพอสังเขปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม Subscribe แจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ